รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เคยสงสัยกันไหมครับว่า เชือกที่ห้อยอยู่กับชุดลูกเสือนั้นมีไว้ทำไม ตอนที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับคติพจน์ของลูกเสือสำรองกันไปแล้วครับว่าทำดีที่สุด วันนี้นะครับเราก็เลยมาอยู่ที่โรงเรียนนักบุญเปโตรอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับซึ่งเรานะฮะจะมาดูถึงความพร้อมของลูกเสือสามัญกันครับลูกเสือที่นี่นะครับเขามีการเตรียมพร้อมอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับอาจารย์พระสิทธิ์ขมอาวุธครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อาจารย์ครับผมเห็นน้องๆลูกเสือเนี่ยนะครับแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเชือกอยู่ด้วยเชือกนี้มีไว้ทำอะไรครับ
เชือกเนี้ยนะครับเราจะมีไว้นอกจากเราจะเอาไว้ใช้เรียนเงื่อนต่างๆแล้ว
ครับ
เรายังสามารถที่จะเอาไปใช้ประโยชน์ในกรณีเร่งด่วนได้อีกหลายอย่างเลยครับผมลูกเสือสามัญจะมีคติพจน์เป็นข้อเตือนใจก็คือจงเตรียมพร้อม
อืมครับผมคำว่าจงเตรียมพร้อมนี่หมายความว่าอย่างไรอะครับอาจารย์
การเตรียมพร้อมของลูกเสือมีหลายอย่างที่สำคัญ
ครับ
นะครับลูกเสือจะต้องเตรียมร่างกายตัวเองให้พร้อมในแต่ละวันนะครับลูกเสือจะต้องออกกำลังกายรับประทานอาหารพักผ่อนให้เพียงพออยู่นะครับนอกจากจะสิ่งต่างๆเหล่านี้จะดูแลตัวเองแล้วยังสามารถที่จะไปดูแลผู้อื่นได้ด้วยนะครับการเตรียมความพร้อมในเรื่องของทักษะด้านลูกเสือก็สำคัญครับ ลูกเสือจะต้องผูกเงื่อนเป็น
ครับ
นะครับ การปฐมพยาบาล การประกอบอาหาร การใช้เข็มทิศ การหาทิศนะครับ ซึ่งหากมีทักษะทางลูกเสือหลาย ๆ อย่างเนี่ย ลูกเสือจะดูแลตัวเองแล้วก็สามารถไปช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกครับ
ครับผมนะฮะอย่างเงื่อนนี้ก็สามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับอาจารย์
ได้เลยครับผม
อ๋อนะครับและจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าจงเตรียมพร้อมเนี่ยนะครับก็มีมาตั้งแต่ในหนังสือของ Lord Baden Powell แล้วใช่ไหมครับ Scouting for Boys
ใช่เลยครับ ใช่ครับ
ท่านเขียนไว้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ครับ ผู้ให้กำเนิดลูกเสือโลกนะครับ ท่านได้เขียนไว้ในหนังสือ Scouting for Boy
ครับ
เรื่องเล่า รอบกองไฟ ลำดับที่ ยี่สิบสาม ไว้ว่า จงระลึกถึงคติพจน์ของ Be Prepare
ครับ
จงเตรียมพร้อม จงเตรียมพร้อมสำหรับอุบัติเหตุ จงเตรียมพร้อมโดยที่เราเรียนรู้ล่วงหน้าได้ว่าเรากำลังจะทำอะไร นั่นจึงเราจึงต้องมีการเตรียมเรื่องของการปฐมพยาบาล
ครับ
นะครับ
ผู้ให้กำเนิดลูกเสือโลกเขียนไว้ในหนังสือ Scouting for Boys ในเรื่องเล่ารอบกองไฟลำดับที่ ยี่สิบสาม ว่าจงระลึกถึงคติพจน์ของท่าน Be Prepared หรือจงเตรียมพร้อม จงเตรียมพร้อมสำหรับอุบัติเหตุโดยเรียนรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะทำอะไรในเรื่องต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นลูกเสือจึงต้องเรียนการปฐมพยาบาล แสดงว่าท่านต้องการให้ลูกเสือเนี่ยเตรียมพร้อมอยู่เสมอเพื่อช่วยเหลือสมาชิกลูกเสือด้วยกันด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ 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 เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังนะครับ มีฐานอยู่สามฐานด้วยกัน
ครับผม
นะครับฐานแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการทำเปสนาม
อ๋อครับ
นะครับลูกเสือจะต้องผูกเงื่อนแล้วก็ทำเปสนามไว้ใช้ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ครับ
นะครับ หากเจอผู้ป่วย นะครับที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ก็จะได้ทำเปสนามมานะครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
ก็ใช้เชือกนี้มาเป็นประโยชน์ด้วยก็คือเอามาขึง
ใช้เชือกครับ ใช่ครับเราเราอาจจะหาไม้ไม่จำเป็นจะต้องมีไม้ไผ่ก็ได้ เราหาอาจจะหาไม้ที่มีขนาดเท่ากัน
ครับ
แล้วเราก็ผูกเงื่อนนะครับ
อ๋อก็คือใช้ใช้ทั้งเงื่อนได้ใช้ประโยชน์ของเชือกด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
ครับ
ด้านนี้ก็จะมีเรื่องของเสื่อนะครับเอาไว้สำหรับรองผู้ป่วยแต่ถ้าหากเราฉุกเฉินจริงๆ
ครับ อ๋อ
เราอาจจะไม่มีเสื่อก็ได้ครับ เราอาจจะหาผ้าอะไรหรือกระสอบอะไรก็ได้ครับเราเอามาให้รองรับน้ำหนักผู้ป่วยได้
ครับ ครับ อืมครับผม
ครับผม
นะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของผ้าสามเหลี่ยมนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยได้นะครับในในฉุกเฉินเลยนะครับผ้าผ้าสามเหลี่ยมเนี่ยเราเอามาพัน
อืม ครับ
แขนดูต้องดูผู้ป่วยว่าผู้ป่วย ประสบอุบัติเหตุด้านอะไรถ้าเป็นเรื่องของแขนแขนเจ็บเราก็เอามาพัน
ครับ อ๋อเพื่อแบบเหมือนเป็นเฝือกอ่อนเหมือนเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะกันแขนขยับ
นะครับ ดูที่หัวอ่าใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับ อ๋อก็สามารถใช้ได้ทั้ง
ใช้ได้
ศีรษะ
ศีรษะแขน
แขนเข่า
ใช่ครับหัวเข่า
ครับ
นี่
ผ้าของลูกเสือก็มีประโยชน์อยู่เหมือนกัน
ใช่ครับผ้าสามเหลี่ยมของลูกเสือจะมีประโยชน์แบบนี้ครับ
ครับ
ฐานนี้จะเคลื่อนย้ายผู้ป่วย
ครับ
โดยการที่ประสานมือ
อ๋อ
อันนี้ตอนเด็กๆเราคงจะเคย
ครับขี่ม้าส่งเมืองอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ทำอ่า อ่าประมาณนี้ครับ เพื่อเคลื่อนย้ายผู้ป่วยจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อืม ครับ
เผื่อเด็กๆเล่นกันแล้วมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเราจะได้ช่วยเหลือเพื่อนได้ช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วย
อ๋อ ครับ เพราะเผื่อไปเข้าค่ายอยู่กลางป่ามันก็ต้องช่วยเหลือกันก็ถือว่าเป็นการแบบเอาตัวรอดเป็นทักษะ
ครับผม เนี่ยครับ ใช่ครับผม
survival อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับผม
อืมครับพอได้เห็นกิจกรรมเหล่านี้ก็รู้แล้วล่ะครับว่าคำว่าจงเตรียมพร้อมเนี่ยหมายความว่าอย่างไรครับ
ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์มากๆครับ
ขอบคุณครับ
ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดสามารถเกิดขึ้นได้เสมอครับดังนั้นนะครับคติพจน์จงเตรียมพร้อมของลูกเสือสามัญเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นครับจงเตรียมพร้อมนะครับที่จะรับมือกับสถานการณ์ต่างๆรับมือกับอุบัติเหตุอุบัติภัยที่สามารถเกิดขึ้นได้ครับจงเตรียมพร้อมตัวเองนะฮะด้วยการฝึกฝนให้สามารถรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างมีสติและไม่ประมาทนั่นเองนั่นแหละครับคือจงเตรียมพร้อมตามคติพจน์ของลูกเสือสามัญครับ ติดตามชมรายการตามรอยลูกเสือได้ทุกวันพฤหัสบดีและวันศุกร์เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับและครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรน่าสนใจมานำเสนอบ้างไปชมกันเลยครับ